สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ รับตัวละครแบบฟรีๆจากโค้ด GM นะครับผมเราจะมารู้กันว่าผมจะได้ตัวอะไรกันเนาะมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปดูของ GM Asto กันก่อนนะครับผม GM Asto เนี่ยเขาแจกโค้ดแล้วนะครับผม เนี่ยคลิปนี้ ทุกคนดูเลยนะครับผม
นะครับ น้องปุญญนุชปอนคุ้งนะครับโชกุนขอให้ได้ ID คืนเร็วๆนะครับ ฉาก ของ
นี่ครับโค้ด GM นะครับผมโอ้โห โค้ด GM นะครับผมพูดจริงเลยนะนี่คือโค้ด GM อัตโตนะครับผมโอ้ จำกัด 500,000 คนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมครับผมโอ้โห ผมอยากได้เอล็อกมากเลยหรือว่าโจตานะครับผมโจตานี่ผมเล่นถนัดนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมว่าให้ทุกคนจดนะครับผมจำกัดคนแรก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม มาแล้วนะครับผมโอ้โหทุกคนครับนี่คือโค้ด GM Asto นะครับผม เติมได้ค่ะ ตัวละครละมีโอกาสได้ตัวซ้ำ ก็ได้ตัวซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ผมจะจดก่อนนะครับผม คือโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดแบบ ทุกคนต้องได้อะถ้าผมได้โจตาก็ ไม่รู้อะครับ ผมอยากได้มากเลยอะครับ ไม่รู้ GM เขาจะไอ้นั้นเปล่าอะครับทุกคน ตัว I นะครับผม ทุกคนมันก็เป็น Free Fire Free Fire X Free Fire X GM Asto นะครับผม X ด้วยนะมี X ด้วยนะ มี X GM อัตโตนะครับผม GM อัตโตของสุดหล่อของเขาของสุดหล่อของพวกเรานั่นเองนะครับผม GM อัตโตเขามี TikTok เลยนะครับผม ก็อู้หูนี่นะครับผมจำกัดนะครับผมจดไว้แล้ว ให้ทุกคนเข้าเกมเลยครับผมเข้าเกมเลยครับ หลายๆคนบอกว่าเพ่เล่นบนคอมหน่อยได้ไหมอยากเห็นนะอ๋อบ้านคอมอยู่บ้านอีกหลังนึงนะครับผมก็ คอมนั้นก็ใช้มาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับผมก็ยังไม่พังนะครับผมก็ยังใช้ต่อไปนะครับผมโค้ด Free Fire นี้อย่าพลาดแน่นอนนะครับผม2ช่องทาง1ช่องทางนะครับผมในการเติมโค้ดนะครับผมโค้ดนี้เราสามารถที่จะได้ตัวละครนะครับผมถ้าเราได้ตัวซ้ำก็อดไปนะครับผมจะลุ้นว่าผมจะได้ตัวละครอะไรนะผม เอาให้เดานะ อยากได้โจตามากเลยครับ โอเคนี่คือตัวละครของผมนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะเข้าไปในกิจกรรมเลยก็แลกแจกโค้ดเลยนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมเข้าเลย เข้าไปในที่เบราว์เซอร์หรืออะไรก็ได้นะครับผม นี่นะไม่เข้า Google Chrome นะครับผม ล็อกอินนะครับผมจะเป็น Google เนาะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมโอเคนะครับมันอาจจะมี lag นิดหน่อยนะครับผมนี่ก็คือ lag ของจริงนะครับผมโอ้โห lag ของจริงแล้วก็กดนะครับผม คือโค้ดเนี่ยมันแบบเติมได้ง่ายนะครับผมไม่ต้องแบบ เสียเวลามากอันนี้คือ ID ของผมนะครับผมผมก็จะกรอก ID เลยนะครับผม ID ก็ID นะครับจะเข้าใน ID กูนี่แหละID แบบเทพๆนะครับผมแบบ ID ควรไม่พลาดโค้ดนี้เลยนะครับสายฟรีถูกใจสิ่งนี้ <laughs> กูจะตะโกนทำพ่องเลย ตัว คือโค้ด Free Fire เนี่ยมันจะมีเยอะมากแล้วแต่ละช่องเนี่ยหลอกนะครับผมหลอกแบบหลอกว่า นะครับหลอกแบบผมอยากแบบฆ่าเขาเลยอ่ะ แล้วมาเจอโค้ดนี้นะ GM Art โตใจดีมากคือสุดเราพวกเรานั่นเอง โค้ด GM Art โตนะครับผมก็จะมีตัวนี้มา ตัวนี้ เดี๋ยวขอ ตัว O แล้วครับผมมาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครไหน เย้สิครับผม โอลิเวีย มาหนึ่งมาดูกันใน Free Fire เลยครับผมโอ้ มาดูกันนะครับผมว่าเราได้ตัวอะไรนะครับผม โอลิเวียเอา โอลิเวียผมได้โอลิเวียนะครับผม yes sir ได้โอลิเวียแล้วครับผมปกติผมไม่ค่อยชอบโอลิเวียเลยนะครับผมเพราะว่ามันไก่มันกากกระจอก คือมันกระจอกจริงนะครับผมอยากเล่นโอลิเวียเลยครับผมอยากโอ้โห อยากได้โจตาวอ่ะทุกคน ก็คุ้มอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยอ่ะ มันไม่ค่อยเนาะ มันไม่ค่อยแบบไม่ถนัดมือเลย ก็โค้ดได้แค่นี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะแอบนะครับผมแอบเติมเอาอีกเนาะ เพิ่งสุ่มได้ครั้งแรกอะทุกคนดู โค้ดนี้แบบผมอยากได้มามากเลยนะครับผมโอลิเวียตัวเดียว ไอ้สัตว์เอ๊ะ มาลองเติมต่อมา